สวัสดีครับ ก็ก็เสื้อตัวนี้สวยนะครับ ผมว่ามันสวยละ ก็เลยมาออกคลิปหนึ่งคลิปนะครับ กับกับเอ่อ Sharp Casanova วันนี้นะครับ วันนี้จะมาออกคลิปเอ่อคือช่วงนี้ผมแข็งแรงขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มัน advanced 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 ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น one leg one arm push up ครับ ฟังไม่ผิดครับ one leg one arm push up ก็เริ่มจาก plank ครับ โอ้ยหัวเข่าผมเจ็บว่ะ โอเคขึ้นมาค่อยออกทีละมือทีละขานะครับ ขามือออกครับ แล้วก็ push ลงไปครับโอ้โอ้ยเหี้ยกระดูกกูจะหักได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่เอาเที่ยวหนึ่งก็น่าจะได้ทีเดียวแหละครับ เริ่มจาก plank ครับ แล้วก็ผมจะค่อยๆ ขาออก เอามือออกครับ แล้วก็โหดว่ะ เอาใหม่ ขออีกที เริ่มจาก plank ครับ ผมเอาขาออกครับ เอามือออกครับ ก็จะพูดลงไปโอ้ขออีกครั้งนะ โอ้ได้ยินเสียงกระดูกลั่นไหมท้ายเหี้ยแม่งสิบแปดบวกครับคลิปนี้ แต่เข้าผมเจ็บอ่ะ เข้าขวาเจ็บครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ไหมผมว่าไม่น่าจะได้ ก็เอาขาออกครับ แขนออกครับ โอ้โอ้ไปลองเล่นกันดูครับ เหนื่อยสัสๆอ่ะเขาบอก ฟังเสียงหอบดิ สวัสดีแบบไทยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ Sharp Casanova